โอ้ยคือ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 ไม่มีอะไรครับพี่มาแปลงกายนะครับ ไปก่อนนะครับ
โอ้ย
พ่อว่าฉันหน้าอกใหญ่ไม่เหมาะจะเป็นแดนเซอร์ พ่ออาจพูดถูก ฉันหมายถึงดูนมฉันสิ เป็นแตงโมเป็นโนตม
โอ้โห ย้อย
เป็นยุ้ยยูเทิร์น
ใช่ใช่ โนตมจมหูเลย
ดรฮอว์กินส์ฉันเป็นปลื้มคุณนะคะ ฉันอยากให้คุณดูโปรเจกต์ซูเปอร์โนวาของฉันน่ะ
อืมเธอมีบั้นท้ายมหาประลัยเธอจะเป็นดาวดังถ้ามีคนผลักคนดันน่ะ
อ๋อ เอออืม
เย้ยก็เออ
โอ้
เออ ปึ๊บปึ๊บนี่นี่เออปึ๊บชึบปึ๊บปึ๊บปึ๊บเออ
เดี๋ยวดาวเสาร์อยู่ไหน ฉันไม่อยากทำลูกโบลิ่งพ่อหายนะ
เยอะเอา เอาอยู่นั่นไง
ท่านทั้งหลาย หากว่าท่านพร้อมแล้ว ผมจะขอแสดงอนาคตให้ชมกัน สตอม
เฮ้ยอิดโอ้โหไม่พ้นแหละครับเนี่ยคือช่วยช่วยกันปัดครับช่วยกันปัด
ปัดทำไมเราเอาออกเอาออกไปเลยปัดอยู่ได้
ครับครับครับ ครับมันทุเรศครับ
เนี่ย
นายบินได้ป่ะ
ไม่ได้อะ
เดินทะลุกำแพงได้ไหม
ไม่ได้อะ
มีตาเอ็กซเรย์มองทะลุเสื้อผ้าไหม
ไม่มี
รักษามะเร็งต่อมลูกหมากได้ไหม
เอาคิดไปโน่น
สตอมได้ผลการทดสอบหรือยัง
สิ่งที่คุณทำกับเหยื่อของคุณจะคืนพลังชีวิตให้คุณแต่ก็แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่านั้น
อืม ถ้าฉันฆ่ายี่สิบแปดคนในครั้งเดียวล่ะฉันจะอยู่ครบเดือนไหมฮะบอกสิ
ถ้าเป็นเดือนกุมภาก็ครบนะเพราะมียี่สิบแปดวัน
เออจริงของมัน
คุณ คุณคือมนุษย์นาฬิกาทราย
แย่หน่อยนะที่เธอเห็นฉัน ที่รัก บางทีนี่ อาจจะช่วยเธอลืมได้
คุณทำอะไร
ก็โปะยาสลบอ้าวเฮ้ยมีตัว
ไม่ฆ่าฉันซะเลยล่ะ
คือเออเออไอ้ ไอ้เสื้อคอเต่าเนี่ยมันรัดคอผมมากเลยนะฮะคุณไม่รู้หรอกว่าผมถอดให้คุณก็ได้ผมจะถอดให้คุณทันทีถ้าคุณต้องการมันแล้วก็แต่คุณจะได้มันตอนขาออกนะลุงแมคโดนัลด์เขามีฟาร์มและบิงโกชื่อก็ลงด้วยโอโอโอและนั่นแหละคือผมล่ะใช่เลย ผมตัวจริงตัวจริงแน่แน่ใช่
ทอม
<laughs> ผมหลอกคุณได้ <laughs> ใช่ ผมผมผมหลอกคุณได้ผมเนียนคุณเสร็จผม คุณทำอะไรอยู่นั่นน่ะเออ
ผมไม่ได้ทำอะไร ผมแค่เอ่อ
เออ
<clears throat> ผมอยากจะถามคุณว่าเอ่ออืม
หยุดพูดเลยคุณเงียบไปเลยเงียบไปเลยดีกว่าเงียบไปเลยนะ
มันมีข่าวลือเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าคุณอยากจะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย หยุดพูดได้ไหม
คุณได้เรียกร้อง โอเคโอเคโอเคแต่ว่าคุณตอบตกลงมาที่นี่และคุณบอกไว้ว่าคุณจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ
หยุดพูดนะ หยุดพูดทีเถอะนะ <laughs>